สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมช่องของบอสนกันอยู่ทุกคนนะครับ มื่อนี้บอสนกับพาพี่น้องมาเลาะป่านะครับ มาเลาะเบิงเห็ดจะมีบ่มีในคลิปนี้หมายนี้นะครับ หมายก่อนหมาน พอสมควรอยู่นะครับ พี่น้อง คลิปนี้เขาก็มาเบิ่งนะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกานะครับ จะเป็นจังได จะมันบ่มันจะลุ่งบ่ลุ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาตามมาลุ้นมาเชียร์กันเลยพี่น้องนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรหมานบ่หมานนะครับพ่อแต่ดอกเถาพี่น้องนะครับ นี่เถาพ่อแล้วดอกเถานะครับ เห็ดโฮมกอเถาแล้ว จะมีดอกหนุ่มให้เก็บบ่นะครับ ตามบ่ซนมาเลยพี่น้องบ่หลายใหญ่ห่าง นะครับ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดอกแรกแหกหมาน หมายนี่พี่น้องนะครับ อ่า บ่นึกบ่ฝันว่าจะพอเห็ด ในช่วงนี้นะครับ ยังพองาม ถึงหลังจะแตกนิดนึงนะครับพี่น้องแต่เปิดพุ่มไม้ นี่พอเห็ดทันทีพี่น้องเอ้ย งามอยู่เด้อพี่น้อง เห็ดยามนี้นะครับ ว้าย เสียดาย โอ้ยมันเหลือเสือพี่น้อง เดือนพฤศจิกายนปลายปี ยังมีเห็ดโฮมโกนะครับ ดอกงามๆเลยนะครับ อืม เถ่าพี่น้อง ว้าว นี่ ตะมุตะมิก็มีพี่น้องนะครับ ยังหน่อยก็มี โอ้ยเสียแต่ดินแห้งแล้วพ่อได้นะครับสำหรับเห็ดนะครับพี่น้อง
นี่ ก็พี่น้อง
ก็เก็บผักน้ำนะครับ เห็ดกับเต็มตาแล้วพี่น้องนะครับได้พ่อแกงนะครับสำหรับ ในช่วงนี้นะครับเห็ดนี่เห็ดหบกองามๆพี่น้องนะครับ ก็ได้อยู่นะครับได้พ่อแกง หอมๆนะครับพี่น้อง และเก็บผักเหมือกนะครับ มาป่าก็ได้ทั้งเห็ดทั้งฟักนะครับ ผักผักกับผักเหมือกพี่น้องแซ่บแซ่บนะครับ ไม้นี่นะครับโอ้ มนาเสือนะครับพี่น้องว่า ในปลายปีเดือนพฤศจิกายนยังมีเห็ดให้ได้เก็บนะครับเห็ดหอมกอยังงามๆแข็งๆนะครับ พอได้นะครับพี่น้องพอได้แกงอยู่นะครับเห็ด แถมหอมขนาดนี้ช่วงนี้นะครับแกงแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดในช่วงนี้นะครับ คลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอนำมาฝากพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับพี่น้อง คลิปนี้ ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขสู่ขู่สุขคนนะครับแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ